ตอนนี้มีลูกสามคนแล้วค่ะ อายุก็ใกล้จะสี่สิบแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะมีลูกเนี่ยร่างกายก็ปกติแข็งแรงดีทุกอย่าง แต่ตั้งแต่หลังที่มีลูกคนแรกเนี่ยอยู่ดีๆร่างกายก็อ่อนเพลียลงค่ะ บางทีเวลานั่งหรือว่านอนนานๆเนี่ยก็มักจะเกิดอาการชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้าบ่อยๆ จนไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเราเนี่ยอาจจะได้รับวิตามินน้อยเกินไป ตั้งแต่ที่มีลูกเนี่ยบวกกับอายุที่มากขึ้น เราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยค่ะ อาการที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะมันทำให้เรากังวลใจมาก แล้วมันทำให้เราเนี่ยวิตกกังวลมากขึ้นด้วยว่าอนาคตถ้าอาการหนักขึ้นเราจะทำยังไง ก็เลยเอาปัญหานี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ เพื่อนก็เลยแนะนำให้ทานตัวนี้ค่ะ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น พอแอมลองทานไปแล้วนะคะ สักพักหนึ่งรู้สึกเลยค่ะว่าร่างกายมันแข็งแรงขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้นด้วยค่ะ พอทานไปแล้วสักระยะค่ะ เริ่มรู้สึกเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น อาการที่เคยเป็นไม่ว่าจะเป็นพวกชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยก็หายไปเลย ที่สำคัญร่างกายกระฉับกระเฉงขึ้นด้วยค่ะ พอไปหาคุณหมอ คุณหมอชมด้วยค่ะว่าดูแลตัวเองดีขึ้นมากเลย อยากให้เราเนี่ยรักษาตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะได้มีสุขภาพดูแลลูกหลานไปได้นานๆค่ะ จริงๆ ถ้ารู้จักตัวนี้ก่อนอายุ สามสิบ ก็อยากจะทานมาตั้งแต่ก่อน สามสิบ เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้น แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเอง อยากให้ทุกคนลองทานดูนะคะ เพราะว่าตัวแอมเองเนี่ยก็จะทานตัวนี้ไปเรื่อยๆยาวๆเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนใจแล้วแน่นอนค่ะ